ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะพาทุกคนนะคะ ไปกินโรตีร้านหนึ่งนะคะเป็นโรตีร้านดังนะคะ แล้วก็คือไม่ห่วงไส้เลย นั่นก็คือร้านของนู้นเองนะคะ เป็นโรตีทิพย์นะคะ เป็นโรตีกินไม่ได้นะคะ นี่ก็จะมาเล่นทำโรตีกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำผสม baby oil เนาะที่หนูทำนะคะ นี่ น้ำผสม baby oil นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะ ทาเนยนะคะ น้ำผสม baby oil ก็คือเป็นเนยนะคะ แล้วก็คุณพ่อหนูก็จะเป็นลูกค้านะคะ นี่ ว้าว ดีมากๆ ก็ร้านนี้นะคะ คอนเซปต์นะคะ ชื่อว่าแบบเออไม่หวงเครื่องนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นว่าเห็นแป้งไหมอันนี้คือแป้งโรตีนะคะ นี่คือแป้งโรตีที่กระดาษมันคือกระดาษทิชชู่นะคะ คือจริงๆทาไปเยอะแล้วนะ คือทาไปก่อนเปิดคลิปอีกอะเออ คือทาไปเยอะมาก แล้วก็ ว้ายวันนี้ลืมเปิดคลิปไม่เป็นไรหรอกนะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่วันนี้ลืมเปิดคลิปนะ เอาใหม่แล้วกัน ไม่ปั้น <laughs> ทันไหม ยังทันอยู่ไหมไม่เป็นไรค่ะ อันนี้นะคะก็ จะทาเนยลงไปนะคะ ทาเนยเยอะมากอะคน นี่ เอ่อคุณลูกค้าคะเอาไส้อะไรดีคะ ไส้อะไรดีคะ คุณลูกค้าได้ยินไหมคะ เอาไส้อะไรดีคะไส้อะไร
เอาไส้สตรอเบอรี่เหมือนเดิม
ไส้สตรอเบอรี่นะคะ เมื่อกี้คุณลูกค้าตอบมานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นะคะทำจาก ดินเบานะคะที่แห้งแล้วเนาะ ก็เอามาใช้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็มาฉีกๆแบบนี้เนาะ ใครรู้วิธีการคืนชีพดินเบาก็บอกมาด้วยนะคะ มันแข็งมากเลย นี่นะคะ ก็ใส่ไป เย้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  ไปนะคะ เยอะๆเลย นี่ ใส่ไปเยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ ดูสิทุกคนใส่ไปเยอะมาก นี่ก็จะเป็นสต็อกเครื่องของเรานะคะ นี่ก็จะเป็น น้ำนะคะ อันนี้คือที่หนูใช้แบบ นั่นนะคะ นะคะ วันนี้ตากล้องไม่อยู่ก็เลยต้องทำเองนะคะ ก็แบบ จะลำบากหน่อยๆนะคะ ปกติตากล้องจะเป็นคนถ่ายให้เราเนาะ เราควรหักเงินเดือนนางไหมคะ นางไม่มาเลยค่ะ เอาไส้อะไรอีกคะคุณลูกค้า ลูกค้าเอาไส้อะไร ใส่ได้สามไส้ค่ะ
อุ้ย วางตรงนี้ดิ
ไส้อะไรดีคะ นะคะ เออคำถามคือทำไมหนูไม่ใช้ขาตั้งกล้อง
หึ
ทำไมหนูไม่ใช้ขาตั้งกล้องนะ
อ้าว
เดี๋ยวหนูขอตัวไปหยิบขาตั้งกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวมานะ
เอาไม่เป็นไร
โอเคค่ะนี่ก็คือถ่ายแบบใช้ขาตั้งกล้องนะก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ ก็ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเมื่อกี้ลูกค้าบอกใส่กล้วยเนาะ ก็จะใส่กล้วยลงไปนะคะ กล้วยนี้ก็จะทำจากแป้งขนมปังของคุณแม่ที่แม่เอามาให้เล่นนะคะแต่ว่ามันแห้งแล้วเนะ คือใช้ของ คือทำจากของเล่นที่พังแล้วหมดเลย นี่คือไม่ห่วงเครื่องจริงคือเครื่องแน่นมากอะทุกคนดู ถ้าเกิดว่าเราตีให้เครื่องแน่นอย่างนี้จริงก็คงจะดีนะคะ เห็นหรือเปล่า ถ่ายเองก็จะงงๆหน่อยนะคะมือใหม่ไม่เคยถ่ายเองนะคะ ใส่อะไรอีกคะ ใส่อะไรอีกคะ ใส่อะไรคะ ใส่อะไรอีกคะได้ยินไหมคะคุณได้ยินไหมคะ ใส่อะไรอีกคะ
ใส่ ใส่ไป
เอ่อเอาอะไรดีคะ
เอากีวีส้มสตรอเบอรี่ แล้วก็ อะไรนะสีแดงนะ
เชอรี่ค่ะสีแดง
เชอร์รี่เชอร์รี่
อ๋อใส่เชอรี่ด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะเมื่อกี้นะคะลูกค้าบอกว่าเผื่อใครได้ยินไม่ชัดน้องก็จะใส่กีวี ก็ใส่ลงไปกีวีนะคะสตรอเบอรี่ อ่า เชอรี่ด้วยนะคะเชอรี่เหลือลูกสุดท้ายพอดีเลยแล้วก็ใส่ส้มด้วย ฉี ใส่ลงไป
อ๋อ
อืม
ขอเพิ่มบลูเบอร์รี่กับ สับปะรดด้วยครับ
อ๋อจะเพิ่มบลูเบอร์รี่กับสับปะรดใช่ไหมคะได้เลยค่ะอันนี้มีบลูเบอร์รี่ขนาดใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวใส่ลงไปให้ด้วย แบบลูกใหญ่ลูกเล็ก อ๋อแล้วก็ เอ่มสับปะรดด้วยสับปะรดอีกสองอันเครื่องแน่นมาก อ๋อเชอร์รี่กับสตรอเบอรี่ด้วยลืมโอ้ส้มด้วยลืม นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ ดูดิเครื่องแน่นมากเป็นโรตีที่แบบเครื่องแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์นี่ก็คือโฉมหน้าของลูกค้าเรานะคะ ค่ะโฉมหน้าของลูกค้าเรานะคะ <laughs> ถ่ายเองนะคะ กล้องเรามันกับกล้องในขณะถ่ายมันไม่ได้นะคะ โอเค ใส่ลงไปนะคะ ใส่เนยลงไปเพิ่มด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะห่อแล้วนะคะ ทุกคนว่าไหม ดูเผินๆมันเหมือนไอ้นั่นอะโรตีหมูสับอะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะพับโรตีลงไป พับโรตีเข้ามานะคะ โรตีนะ อันนี้นะคะ มีอ้อแล้วก็คือมีหลายคนนะคะถามว่า พี่เพิ่งจะเริ่มทำ YouTube แล้วทำไมพี่ถึงแบบ ทำไมหนูถึงแบบเออจ้างตากล้องเลยนะคะ ก็ที่หนูจ้างตากล้องเลยนะคะ เพราะว่า เออคือหนูอะทำ TikTok นะคะ คือทำ TikTok มานานแล้ว แล้วก็คือแบบ TikTok นะคะ บางคลิปคือมันถ่ายเองไม่ได้จริงๆอะเออ แล้วก็เลยตัดสินใจจ้างตากล้องนะคะ ก็เอาอ๋ออ่ะเข้าเรื่อง เอาซอสอะไรดีคะ ซอส เอาซอสอะไร ซอสอะไร ซอสอะไรก็ได้นะคะอันนี้ ซอสอะไรดีคะ ซอสอะไรเอ่ย อ้อเผื่อบางคนนะคะ คิดว่าคลิปนี้คงจะเตรียมกันมา แต่จริงๆคลิปนี้ไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ อ่ะสรุปเอาซอสอะไรคะ ลูกค้า ลูกค้า ลูกค้าไม่ตอบเลยว่าจะเอาซอสอะไร ลูกค้าตอบหน่อย ซอสอะไรก็ได้ค่ะ เอาซอสอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรนะ เอาซอสคาราเมลค่ะ
คาราเมลเหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็นี่นะคะซอสคาราเมลนะคะค่าสั่งนะ ซอสคาราเมลก็จะเป็นสีนะคะ ใช้เป็นสีน้ำตาลทำนะคะ นี่ ก็จะวาดลงไปเลยนะคะ ให้ให้เป็นแบบเส้นๆนะคะ กรีดๆอย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน อุ้ยน่าอยากกระตุตี อาโตอารุกุตูอารุกุตูอารุกุตาอาเยอาโยอายา แล้วก็ขีดนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ทุกคนคงจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน นี่สวยไหมคะ น่ากินมากเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากเห็นแบบชัดชัดชัดนะคะ ทุกคนไปดูใน ไอ จี หนูได้นะคะ อินสตาแกรม นะคะ พิมพาพรกิติพงศ์สิริเนาะ อินสตาแกรมหนูนะคะ ก็ใส่ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า ทุกคนว่าเหมือนกุยช่ายไหมหนูว่ามันเหมือนกุยช่ายอะ กุยช่ายทอดชัดๆฟิวฟิว แต่ว่าป๊าป๊านะคะ ลูกค้าของเราคือชอบกินกุยช่ายนะคะ นี่ค่ะลองชิมดูค่ะ เดี๋ยวค่ะ คุณอย่าเพิ่งชิมค่ะ เอาใหม่ค่ะเทคสอง เอาใหม่ ใหม่นะ แป๊บนึง เราก็จะเอาไปเสิร์ฟคุณลูกค้ากันนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้ากินนะคะ นี่ค่ะให้เห็นอันนี้ด้วยอ่ะ นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ ไหน แม่ค้าลองชิมดูบ้าง นี่นะคะคอนเซ็ปต์เราไส้แน่นไม่ อืมอร่อยเด็ดไม่ห่วงเครื่อง <laughs> มีท่าด้วย นะคะทุกคนก็จะหยิบขึ้นมากินนะคะ นมนมนมนี่ นะคะ จุ๊บ อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะอ๋อลืมบอกไปเลยว่าสตรอเบอรี่อันนี้ทำแบบจากแบบ นั่นนะคะที่ตกปลาเนาะของเล่นนั้นหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นหนูรีวิวไปแล้วนะคะอ้าโดนตกกัด ยำยำยำอร่อย <laughs> ไปค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะฟิว เดี๋ยวนะคะทุกคน ทุกคนค่ะเอ่อทุกคนคิดว่าหนูมีอะไรแปลกไปนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าหนูมีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ ลองดูดีๆลองดูดีๆลองนึกดีๆนะคะ ลองนึกดีๆอ่ะลองนึกดีๆลองนึกดีๆ อันนี้คือใบ้ให้สุดๆแล้วนะ ว้ายน้ำลายไหล ขอประทานโทษด้วยนะคะ มีอะไรเปลี่ยนไป จึงจึง จุงจุงเมนมาด้วยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็ ใครที่อยากจะถามอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอยากให้หนูทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เนาะอืมก็ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะจะรออ่านนะ จุ๊ง บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วก็อยากให้หนูแกล้งอะไรป๊าป๊าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ผู้รับกรรม อยู่ข้างๆเราแล้ว ทุกคนว่าชุดวันนี้หนูเหมือนอะไรหนูว่าเหมือนคนบ้า บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอยากให้หนูทำอะไรคอมเมนต์มานะบ๊ายบายไปแล้ว